สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้น้องต่ายสิพามาเบิ่งฝนฟ้าอากาศเนาะเพราะว่าคืนนี้พี่น้องเอ้ยฝนไหลตก ตกแห้งหมดเลยตอนนี้กับพายุกำลังสิเข้าเนาะนี่เห็นบ่ ทางดังนี่มืดครึ้มอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง น้ำแถวไหหน้าได้กะ เบิ่งท้องฟ้านะพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าเฮา เป็นพ้นเป็นนมมาแห้งขนาดตอนนี้ไอเอิร์กเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอเอิร์กกำลังเฮ็ดกิน
นี่เป็ดไข่
ไข่เป็ดบ่ นี่อีแม่ก็เอาไข่เป็ดมาเนาะเป็ดเอามาจากคอกตัวเองนะพี่น้อง ไข่เป็ด น่าบ่ ไป โอ้ฝนก็ตก ตอนนี้ก็ได้ย้ายสวนมาใหม่เลยเนาะสวนผักนี่เห็นบ่ข้างหลัง ย้ายมาใหม่เพราะว่า บ่อนน่ะมันรุบแต่มันน้ำมันนั่นเด้พี่น้อง น้ำมันท่วม ก็ได้ย้ายสวนครัวใหม่ โอ้ฝนตกเด็กน้อยเขาก็ยังแข่ง แข่งฝนไปโรงเรียนเด้เนาะเพื่อสิไปเซง ได้บ่พี่น้อง แข่งฝนไปโรงเรียนเพื่อเขาสิไปเซงเด้เพราะว่ามื้อนี้เป็นเซงมื้อเซง เนาะ มาเบิ่งไอ้เอิร์กกำลังเฮ็ดกินเป็นอ้ายต้องเฮ็ดกินเลี้ยงน้องได้เฮ็ดหยัง พี่น้องพี่น้องไอ้เอิร์ก
สบายดีเด้อพี่น้องบ่าวเอิกลาวใต้เนาะไอ้ก็ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องสิมาต้มกบซั่วกบ
โซโก้บ่
แม่น
ไผไปเนี่ย ไผ
นี่ไปหาเงินก็เลยมาตอนเช้า ได้กบ
ไผ
นี่
อ๋อป่น
เฮ็ดสิสวยสิป่นเอาเนาะป่นลวกผักเอานี่แหละ
ต้มกบป่นพี่น้อง ป่นกบป่นกบ นี่หมอแกงเฮ็ดเนาะเมื่อกินก็ คืนนี้บ่ได้กินข้าวลดหุ่น ตอนตื่นขึ้นมาก็อย่า
เก็บผักบงมาผักบงคือสิป่งแล้วนะ
อืม อันนั้นแม่ ไปซื้ออันนั้นให้เด้อ ไปซื้อหน่อไม้ให้เด้อ
ซื้อมันเป็นอะไร
สิผากไปให้ไอ้ต้น หน่อไม้อันนั้นได้หน่อไม้ดองบ่
บอกไอ้สิซื้อน้ำยังไม่ถามอยู่น้องหอยกันเฮ้ย ไผมีเห็ดหน่อไม้
อืม
ลองปากเสะ
มุกหน่อไม้บ่อันนี้
พุ่น
ยานางบ่จืด
เอออันนั้นนี่อีกก็มีอีหน่อไม้ดอง โอ
เนาะพี่น้อง้
มีมาเป็นคน
เป็นบอลเฮือนไผ่ น้องตายได้ง่ายเฮือนไผ่ใหม่
อยู่บนกระตกคือกันอีเนี่ยปะ เที่ยวรถปากตัวบ่ได้มามื้อนี้มีแต่มาถ่ายอยู่เนาะ
อืมอืม
ไปน้ำรถอันนั้นเมืองปทุมเพาะ ก็สิออกมาเอา
นี่พี่น้อง
ดูความช่วยกันไป
ดูแต่จ้อยบ่ได้บ่ได้ได้
เนี่ยอันนี้เป็นหมอเนาะ
ฝนตกบ่
หมอต้มกบต้มกบป่น สิต้มปดกินสิต้มกบกินกับผู้ สิต้มกบกินกับต้มผักกินกับลวกผักเนาะพี่น้องต้มกบป่นกินกับลวกผักตอนนี้เดี๋ยวสิไปเก็บผักก่อนเพราะว่าผัก มันเกิดเนาะพี่น้องผักบง ปะเดี๋ยวสิพาไปเก็บ เอาอีหยังลงไปใส่ให้เอิกถือเอา นี่เนาะอันนี้ก็เป็นเพื่อนไผ่ใหม่ ก็เป็นแม่แม่อ้วเอาสบายดี
สบายดี
โอ้แม่อ้วก็แต่งตัวงามด้วยวันนี้สิไปใจ
ไปปากเซ่
สิไปปากเซ่ไปกินเพ้อปากเซ่เนาะนี่กับอีพ่อ นี่ เอาสบายดีนะคุณพ่อจ้า
สวัสดีครับ
ไหนเป็นแนวดิ
เป็นจังได้อาการ
อาการก็เจ็บอยู่นั่นแหล้วคืนนี้ก็ เจ็บเมื่อยคืนนี้ พอเจ็บอยู่
นี่เนาะ
เนาะ
แต่ว่าเฮิงมันจะเจ็บเท่านึง
ยังนะ
แต่
เตรียมถาบอกแล้วติ
มื้อนี้
นี่เนาะ
เจ็บแห้ง มันเจ็บ เจ็บสองเทื่อ
พอลายจะซื้อพ่อบุญได้บ่
พอบุญหลาย
บุญได้สายเงา <laughs> นี่นะพี่น้องผิดนั่นเองแล้วพี่น้อง เออ
เนี่ย
ป้างามเป็นงาม
ป้านี่เก็บไปแน่เลย
โอ้ผักบกงามเป็นงามพี่น้อง
มันแตกไหมฝนตกเกินไหม
เดี๋ยวผักบก นี่ เก็บได้เออ ผักบกก็โอ้
มันแตกยอดไหมฝนตก
ผักบกนี่บ่หาซื้อ ผักบกตัวเองนี่ก็งามพอแล้วเลยเนาะไอเอิก
โซ่เลย โซ่ซะนี่เลย เฮ้ยเด็ดเท่าไรแห่งงามได้นี่หำพี่ โอ้หลายอันนี้มาหอดพี่ พี่เด็ด
เอาไปพัดกินเถอะนะเอิก
เด็ดมาหอดพี่เด้อเด้อ
เก็บไปขาย
เก็บไปขายก็มีอีกคนซื้อเสยนะ
เอาไว้
ไปบ่เอาไปขายอยู่อะ
โอ้ย
เฮ็ดคลิปเนาะ
ได้บ่ได้มัดหนึ่งสองมัด
เฮ้
ไปสิซื้อพวกบก
ซื้อ
แต่ว่าเก็บไปกินก็กระปุก
เก็บผักกระโดดนำผักบกนำ
อืม
กระโดดมันแก่ละ
เป็นต้นม่วงพี่น้อง ต้นม่วง โอ้แม่อ้วงามเด้อมื้อนี้สิไปอันนั้น เอาแม่บอกน้ำดอก
มืออื่นอันนี้นะ ก็ว่าสิไปมื้อนี้แล้วเตรียมนะบางรถเขากับท่านนะมะ
เออมื้ออื่นก็จะไป
แล้วจังบ่
ฝนมันตก
เออ ไปมากก็จำเป็นไปแหล้ว
โอ้ ผ่าอากาศพ้นผ่าอากาศบ่นี่คือมาโผดแท้ สิได้ไปขายเด็กขายเบอร์อยู่บ่เนี่ย ป้าคือเก็บหลายแท้ป้าพี่น้องพ่อบอกงามงามเบิ่งหั่นเออ โอ้อันนี้ฝนตกมันแห้งงามเนาะ
แม่มันต้อง มันแตกมากไหม
ไป
ไปเนาะ
พอแล้ว
นี่คืออะไรเนี่ยอย่างนี้คือ
อ้าผมมันแตกออกมา
มันด่ามไปเรื่อยเลย
อืม ผักบง
เก็บไปหน้าเขา
มะเขือขึ้นเนี่ยเออมะเขือกินก็ปวด ในยอดอันนี้ก็มี ยอดบักอันนี้นี่เอาไปซุปกินนี่เสียไป ในยอดบักอันนี้ยอดบักบวบนี่ อ๋อผมเหมือนมาวัตถิไปพี่น้องเหมือนวัตถิวัดแดนโอ้คือโผแท้พล ผักบักบวบ นี่ โอ้คืองามเถอะวะ อืมนี่ หาผักหาหญ้ากินอยู่บ้านจ้ะ บ่ได้คอยซื้อเนาะ มันไกลในเมืองนี่พี่น้อง เก็บเอาผัก ผักหมักอีหยังวะ ผักบักบวบ โอ้ฝนมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว สาวกับลูกชายกะเฮ็ดกินให้พ่อกับแม่กินพ่อกับแม่ก็นั่งขายอยู่เนาะนี่ นี่เด้ นั่ง <laughs> ว่าจะไปไต่ว่าจะไปสมเนาะฝนตก <laughs> เออแต่ตอนนี้แม่นี่ แล้วตอนนี้ก็กำลังฝนพี่น้องเนาะ
อาจจะก็อยู่เนาะ
ตำบักฮุงโยตำบักฮุงโย ตำบักฮุงโยโยของ กบตัวหนึ่งกับเขียดสองตัว แน่มันถูกปัญญาต้มไข่น้ำติ้มแม่ นี่เอาเอาไข่มาต้มใส่หม้อผักบง
แล้วมันเขามาเองเด้ก็มีเอง
โปนะข่อยอยากกินต้มไข่ กินมันเผ็ด
มาเนาะเนี่ยมาเลย
อืม
กูตายเลย งัวได้ออกแล้วบ่
ย่างแล้ว
โอ้ใส่แล้วที่คนมาเลยจะไปอยู่ เร็วๆนี้คือยังมาโทษไป
เขาก็ไปเลยเสียเขาฟังไปตัวอย่างนี้ท่านรถได้
นะพี่น้องฝากที่ว่าสิต้มมีกับคนเนาะ
ท่านเขานั่งบ่ไปเลย
อะไรฝากติดตามช่องตายสาวลาวเด้อพี่น้องมาเอิ้งลาวใต้นี่ก็
ไปกับพระเจ้า
บ่ยาก
อืม ไปทำไม
เที่ยวของ
เนาะ
เที่ยวไม่
เอาไข่มาต้มที่ใบเออนะ
ของม่วนวะ
นั่นน่ะบอก
ไข่มาต้มไข่มาต้ม
ไอ้นั่น
เนาะ
ใส่ไข่
อันใครได้ฝึกได้มั้ย
โอ้มันไข่จะหน่อย
หาหน่วย ใช้ไปกากระตามถือนอน
ตอนนี้น้องต่ายกับผลิตซ่ารถหุ่นแล้วอะไรเด้อพี่น้องบ่แม่นน้องต่ายดอกผลิตให้โรงงานเพิ่นผลิตให้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องต่ายสิจ่อยบ่ นี่เอามาเทสกะน้ำหนักลงสามโดเด้อ
อันนี้ในตีนมือในพื้นค่ะ
เดี๋ยวถาเบิ่งพี่น้องก็จะได้ก็ขอบใจ เอฟ ซี ฟังไทย ทุกคนที่สนับสนุนเนาะ ซื้อสครับซอยน้องต่ายเนาะ
โอ้ยอาจารย์
ขอบใจได้ๆเด้อ เดี๋ยวสิอุ้ยเอาแล้วนะคอยก็อยาก กินไข่มันโดดหุ่นเลยเด้อมีโปรตีนเลยเด้อ อ้าเหมือดปกติ พายุเขาละเด้อนี่ นี่บอลใหญ่ใหม่กันเลยเนาะบอลเฮ็ดกินเฮ็ดอยากใหม่
ถือคุกเชื่อมจอดถือไม้ ถือว่าหันถืออยู่แข้งไก่แล้วมันกระจับอะไรแล้วนี่ จะหัวเข้ามาสองเถื่อ
เอาดอกบอกบอก บื้ออื่นเนาะสิไปหาเฮ็ดก่อนก็ไปเอิกพ้นตกแน่ไปหาเฮ็ดไปหาหน่อไม้เนาะ
เออเฮ็ดอ๋อ อืม
นี่ต้มไข่ใส่น้ำ
เดี๋ยวเนาะป้าไม่ใช่เออเป็นหาแต่ ผู้เดียวเด็กที่เอาของนี้ที่เอาไป มันเบิ่งหาแต่แนวนี้
โอ้ยผมมาดู
อืม นี่เนาะพี่น้องมุกหน่อไม้เดี๋ยวลงใต้สิมากินมุกหน่อไม้
ถามตัวบ่เว้าจังไดจังได
นี่
จะได้ปากบอกออก
อืม
บ่บ่
ออก
นี่แหละ อือ
อืม
เอาว่า
แซ่บเบ้ย มุกหน่อไม้กับข้าวเหนียวห่อนๆ
มันเอารถผมมาใส่นั่นน่ะ
ตัวบ่จะกิน
อันนั้นนะแบบว่าตั้งอันนั้นบ่ได้อันนี้มันว่าเอารถมาใส่ เอารถมาห้อง
แซ่บเบ้ยมุกหน่อไม้
นี่เรากระฉากกระเบือคูลงอีกค่ะ ตกลงกิน
มุกหน่อไม้ใส่ซีนหมูแห้งแซ่บเลยพี่น้อง
ว่าเบิ่งเอาไปอย่างใส่ผม
โอ้ยผมบ่ไปดอกขอฝนตกแม่เอานี่
ฝนสิตกนิดนี่
ฝนตกนี่เกะอ้วนบ่ได้ไปทำเด้อมื้อนี้ <laughs>
โทรบอกเอื้อยนะนะอีแม่บ่ไปซั่นดอก
เพิ่นมาสิไปเมื่อไตแล้วพี่น้อง
เออบอกซะนี่นะอีแม่อีแม่เราบ่ไปซะมื้ออื่นคือกันพุ่นแหละว่าสิบ่ตะไคร้บ่ตะคับมามาซะ
ว่าสิไปปากตัวย
ก็ต้องข้ามไปก้อนเลยครับค่อยๆตามมา
เสียเป็นมึงทำไม
บ่ไปนะฝนตกแน่
เราเผา
เอาแนวมาตุ่มเขาไว้
ไปแต่ละคือเขื่อน
เดี๋ยวว่าไงนะอะไรเปิ่น หืม
ได้เลย
ใช่ว่าเป็นงัว
เห็นไหม
ฮะ
ได้แล้วให้ไปเกลือ จิ้มไหม
แกที่มาจี้เบิ่งปนนะพี่น้อง
กลางวะ
ส่วน เข้ม
โทรบอก โทรบอกซะนี่เลยนะ
เข้มยังเกลือกันเกลือ
เข้มเข้มประแดก
เนี่ยจะไปอะไรเลย
อืม ว่าไงแล้วยังเท่านี้
บ่สำคัญมาใช่อีแม่เราบ่ได้ไปดอกมื้ออื่นคือกัน
กินอย่างนี้มา
ก็บอกซะนี่ดอกเอ้ยโทรศัพท์เปียกตีมหัน เขานี่เอาไว้เด้อเอาเขาไว้พุ่นเด้อตุ้มไว้เด้อ เออ ยอมเขาไว้พุ่นฮะ
แกงครับผม
แซ่บขนาดบุ้งเอามา
ฮะ ยอมเขาไว้แน่
มุกหน่อไม้ใส่ใบตองนะพี่น้อง ถ้ามีหนังหมูมามุกใส่ให้แซ่บ
มันจะเอาถุงยางโซบเขาบ่เฮ้ย บ่ไปดอกขอ เอาไปพร้อมเขาพุ่นแหละ
ซีเบิ่งมุกหน่อไม้ ซีบได้ดิบ่ได้กินอะไร
อ่าไปพักว่าเอามาใส่บ่ ป่นโกบบ่ใส่ว่าข้าวหอมข้าวหนึ่งหลัง มันก็ข้าวแต่ว่าเฮ้ย
ใช้ผ้าเอิกมันตู้ เนี่ยพยายาม ผมปรับฟัง
มัดมือแล้วเนี่ย
กินง่ายอยู่ง่าย อิ่มแล้วกินมุกหน่อไม้พออิ่มแล้วได้ไหม
ใส่โอ้ย
แต่ก็จะไม่กินน้ำไม่เปรี้ยว น้ำเนี่ยก็จะเป็นการตองเด้อ การตองเขาแต่ว่าจะอะไรก่อนพอ กันอันนี้ตอง
ใช่วะข่าวไม่มีคมมะ
แปลว่า ป้องกันพยาธิเป็นหมาไข่ดังเนาะเพราะว่ามันในการเอาขี้ฝุ่นออก ก็แม่นแต่ว่าเขามาจะซื้อยัง
ใช่วะเฮ้ย
มีบีบนี่ ตู้เย็นก็ตายแล้วบ่มีน้ำเย็น
อืม
อืม
ว่าเขาจะไปใส่บางอย่างแล้วเออเอาไปใส่เปล่า
เอ้ยอะไรปลาทุกอย่างก็บ่ขาด อ๋อใส่เองนะ
ถ้าอยู่นั่นนี่ก็ใส่เออ
เอามาคุกอันสปีดนี่ ที่เอาเนี่ยมันปับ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 นี่
มันเหมือนพวกอะไรมันคน บอกว่าถ้าทางเรามาใส่คน
เอาเอาเอา เอาไปนี่เอา ทำไรไปผม
ตกนะเบาว่าทำบิดเอียพ้นตกนะ
นี่คือแม่มึงเหตุหัน
มื้อนี้ซ้ำสินอน แดงๆพุ่นได้จะไปดอกคายเด็ก
คุณครับ
นี่หัวปัดปัดปัดข้ามข้ามสี่ข้ามนี่
แต่คันพ้นตกก็อยู่ยากเนาะ
เออดึงดึงดึงมาสิ
ระวังมันคิดได้พอ
เออ เออ
อืมสิดึงก็ได้ดิ
เออ
บอกเอาแนวมันมาสนมัน
อยู่กะล่างหรอกะล่างเหล่า
นี่แหละ ดึงขึ้นเอาดึงขึ้นหาในวัดผล มันเก่ง แล้วก็ให้ ตอกมา อยู่ตอกแล้วก็
เนี่ยก็
มัดเกินมันหัก
สิมีแต่ซ้ำนี่เด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ
น้ำมาทีเลยจะนอนน้ำมาทีเลย เออ
เป็นกำลังใจให้น้องตาเด้อบ๊ายบาย